สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Doctorole Channel นะฮะวันนี้นะครับวันหยุดของผมนะครับ ผมก็เลย มีทริปเที่ยวเล็กๆนะฮะที่เขาใหญ่นะครับ อย่างที่บอกครับว่าบางทีเราไม่ได้ออกไปไหนมาไหนนานๆบางทีมันรู้สึกว่าเก็บกดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็พาคุณต่ายออกมาข้างนอก แล้วก็พาน้องหมาออกมาข้างนอกด้วยนะครับ ทักทายกันหน่อยเด็กๆนะครับ อ่าอันนี้เราพามาสองตัวนะครับ เป็นพุดเดิ้ลที่ผมเลี้ยงอยู่เองนะครับ ตัวสีน้ำตาลเจ้าเท็ดดี้นะครับ ตัวผู้นะครับเท็ดดี้ทักทายหน่อยนะฮะส่วนตัวสีขาวนะครับแฮปปี้แฮปปี้ครับมองหน้าหน่อยครับ อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้เราถึงเขาใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มีแผนว่าลองไปทานข้าวเที่ยงก่อนนะฮะเราก็แวะมาที่นี่ครับด้านหลังนี้เองนะฮะ ribsman นะครับนะเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างครับว่ามีอะไรให้เราทานบ้างเจ๊งครับ ลงมาแล้วน้องลงมาเดินเล่นแล้วนี่น้องแฮปปี้นะครับนี่อยู่ที่ ribsman นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปข้างในนะครับ เพราะว่าโทรถามเรียบร้อยนะครับ ที่นี่ต้อนรับน้องหมาด้วยนะครับ วันนี้พาน้องหมาเที่ยวแล้วก็ต้อนรับน้องหมาด้วย แต่วันนี้เราอาจจะต้องให้น้องเขาอยู่ในรถเข็นกันสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับ เตรียมรถเข็นของเราก่อน ปึ๊บนะครับ อ่านะครับเราเอารถเข็นมานะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวให้น้องเขาอยู่ในรถเข็นดีกว่า เพื่อจะได้ไม่รบกวนคนอื่นด้วย เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันครับ นี่นะครับ เราก็ใส่ในรถเข็นเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปในร้านกัน โอ้มีอุโมงค์ฆ่าเชื้อด้วยนะฮะก่อนเดินเข้าไปเราก็ต้องผ่านอุโมงค์นี้เข้าไปนะครับ ที่นี่ก็ดีนะครับ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะครับวันธรรมดาด้วยนะครับ และที่นี่ก็ต้อนรับน้องหมาของเราด้วยนะครับ ก็ได้ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่แต่ว่าผมมากับเพื่อนด้วยวันนี้เดี๋ยวจะเจอตัวใหญ่ด้วยนะครับ โอ้โห
บ้านก็ยังคิดว่ายังคิดว่าเอ๊ะมันรู้
น้องแบร์
มันก็เลี้ยวไป
สวัสดีครับ
เออ เออเจอกันแบบว่า นี่ไงที่หนูไปหาเพื่อนมาไงเมื่อวานเนี้ย
หลังที่เรารับประทานอิ่มแล้วนะครับตอนนี้เราก็ กำลังจะเดินทางไปอีกที่หนึ่งนะครับก็คือเราจะไปทาราคาเฟ่กัน ไปลองชิมกาแฟและเบเกอรี่ ริมลำธารกันนะครับที่นี่ก็ให้น้องหมาเข้าได้เหมือนกันครับไปกันเลย เราก็มาถึงกันแล้วนะครับทาราคาเฟ่ครับนะฮะเราจะจอดรถด้านนอกนะครับแล้วเข้าไปด้านในนะครับ ที่นี่นะครับก็มีกฎระเบียบพอสมควรเหมือนกันนะครับนะ วันนี้เรามีสุนัขใหญ่มาด้วยแล้วเป็นสุนัขเล็กสองตัวนะฮะสุนัขใหญ่ต้องอยู่โซนด้านนอกนะครับส่วนสุนัขเล็กสามารถอยู่บนรถและพาเข้าไปด้านในได้นะครับที่นี่ก็ข้อห้ามเขาก็ตามนี้เลยนะครับนะต้องซื้อคนเครื่องดื่มอย่างน้อยคนละหนึ่งแก้วนะครับเพราะข้างในสวยมากมาถ่ายรูปเฉยๆไม่ได้นะนะครับ อ่าเราเข้าไปข้างในนะครับ อ่าพอเราเข้ามานะครับเราก็จะมาโซนที่ แลกซื้อคูปองเราได้คูปองมาแล้วคูปองเป็นสติกเกอร์แปะแบบนี้โอเคนะครับ โอ้มาถึงก็แฮปปี้เฮดดี้โดนลุมเลย โดนลุมเลย <laughs> ไม่กัดครับสบายๆครับ อันนี้กลับแล้วเหรอครับ อ๋อ โอเคเลย อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน นะครับดูทางเข้านะครับ ฟูดูนะโอ้โหนะครับ เป็นป่าเต็มเลยนะครับสวยงามมากนะครับ ดูทางเข้านะตามมานะครับผม ฟู อันนี้เราจะนั่งโซนซ้ายมือเขามีหมาใหญ่ด้วยนะครับทางซ้ายมือ ใช่ครับเข้าไปทางซ้ายมือเลย เดี๋ยวเราไปเดินเล่นด้านในกัน
น้ำฝนดูน้องนั่น
โอ้โห พี่เบลลี่อยู่นี่ โอเค นะครับนี่ก็โซนที่เราสั่งกาแฟด้านใน นะครับ อู้ ดูดีเลย โอ้ วิวแบบนี้นะครับ ร้านริมน้ำตกเลย นะคนก็จะมานั่งวิวประมาณนี้นะครับบรรยากาศร่มรื่นและร่มเย็นมากนะครับ โอ้บรรยากาศนะครับเหมือน เข้ามาในป่ายังไงอย่างนั้นเลยครับที่นี่ครับแล้วบรรยากาศร่มเย็นมากเขาก็จะมีงานพ่นนะครับเป็นเหมือนละอองไอน้ำแบบนี้นะฮะ ขึ้นมาทำให้ที่นี่ดูชุ่มชื้นและร่มรื่นนะครับ โอ้โหสดชื่นมากอ่ะ หายใจได้เต็มปอดมากเลย ดูนะครับแบ่งเป็นหลายโซนมากนะครับเมื่อกี้ทางซ้ายมือก็จะเป็นโซนร้านกาแฟละฝั่งขวาก็จะมีโซนนี้อีก โอ้นะครับ ดูบรรยากาศครับ นี่มามุมนี้เราก็จะเป็นมุมน้ำตกละนะครับ ใครชอบอากาศเย็นๆนะฮะก็จะมีบรรยากาศประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ ในตึกก็มีนะครับ นะครับรวมถึงบรรยากาศริมลำธารแบบนี้ด้วยนะครับ โอ้นะครับ เดี๋ยวให้ได้ยินเสียงน้ำตกหน่อยนะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมี บรรยากาศร้านกาแฟแบบนี้นะครับที่เขาใหญ่ครับ นี่เราก็สั่งเป็นชาเย็นคุณต่ายสั่งเป็นอะไรนะ
คาราเมลแมคคิอาโต้ค่ะ
โอเคเลยนะครับ ก็เครื่องดื่มเย็นๆนะครับ กับน้องๆนะครับ แฮปปี้เท็ดดี้แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่นี่
แขกรับเชิญเราแบรี่
<laughs> กินแฟนไหมลูก อ่านะครับผม ก็นั่งเล่นอยู่ชิวนี้สักพักหนึ่งครับเดี๋ยวค่อยวางแผนต่อว่าจะไปไหนต่อตอนนี้เราไม่มีแผนอะไรทั้งสิ้นเลย
คือชิลมากเลยนะคะ
นะครับ
สังเกตเอ่อเหงื่อ
เฮ้ยหมอกหมอกหมอกไอหมอกมันเย็นนะครับนะอากาศดีครับนะครับแต่ว่าค่อนข้างร้อนร้อนไหมร้อนแต่ร้อนทนได้นะครับแล้วก็ร่มรื่นสดชื่นดีครับ
<laughs> หมอกโอเคค่ะ
อืมโอเคเลย
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคลิปนะครับสำหรับเพื่อนนะครับที่ชอบนะครับคลิปที่ผมทำนะครับ ก็ฝากช่วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอเล่และก็ซอตายนะครับทำคลิปดีๆออกมาให้ดูกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ